ครับตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกสัก2 นาทีนะครับ
ค่ะและถ้าเพื่อนๆทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะลำดับต่อไป ก็ขอเชิญพบกับการประชาสัมพันธ์พรรคของพรรคศรเหล็กได้เลยค่ะ
ศรเหล็กแหลมคมพุ่งมุ่งเป้าหมายจากนารายณ์สถานฟ้าฟ้าไทยทองเปล่งประกายรัศมีสีเหลืองทองเกิดก้องยิ่งใหญ่ชัยชนะ
เรียนท่านผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์และสวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้องชาวขาวแดงทุกคน
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอ๊ะ ทำไมวันนี้บรรยากาศของโรงเรียนเบญจมาเราถึงได้คึกคักและครึกครื้นขนาดนี้ล่ะคะโต้
จะให้คึกคักคึกคืนได้ไงครับก็เพราะว่ากำลังจะมีงานบุญประจำปีไงล่ะครับ
งานบุญ
ครับ
งานบุญใช่งานบุญที่เขา จัดให้มีการแข่งขันรำวงเวียนกลมหรือเปล่าคะ
ใช่ครับที่พี่น้องชาวเบญจมาราชูทิศกำลังจับตารอคอยความอลังการของงานนี้อยู่ไงครับ
ตามความเชื่อของคนในอำเภอของความศักดิ์สิทธิ์ของครกทองไทย เป็นของคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอเบญจมา ซึ่งแต่ละตำบลต้องร่วมกันจัดงานที่วัดประดู่แดง เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ตำบลจุฬาลักษณ์ ตำบลนาแว ตำบลโชคชัย ตำบลฟาฟูน และตำบลซ้อน
เรานำทุกคนมาในวันนี้ก็น่าจะรู้กันดีว่าเป็น
ของตำบลศรเหล็กนั้น เวลาผ่านไปร่วมอาทิตย์งานบุญประจำปีของอำเภอเบญจมาศจะเริ่มต้นขึ้นที่ตำบลศรเหล็ก ผู้ทำงานหลายตา แต่ละพื้นที่ ทั้ง
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคุณตาคุณยายคุณลุงคุณหลานไข่เล็กไข่แดงไข่ดำไข่ยาว กับผมนายอัครที่เพื่อให้ความรู้ที่จะพาผมแม่พี่น้องไปพบกับศิลปินดังระดับโซเชียลที่ทุกคนกำลังจับตาแลและให้ความสนใจเป็นอย่างมากในช่วงนี้ไปพบกับผม ช่วยได้เลยช่วยได้เลยแต่ละคนแม่ เอาละครับต่อไปนี้จะเป็นรายการสำคัญที่ทุกท่านกำลังจับตามองนั่นก็คือการรำวงประจำป นี่ครับทุกคนก็รู้กันดีว่าใครก็ตามผู้เวียนครกครบ300 รอบจะเป็นผู้โชคดีมีชัยคิดอะไรได้ตามนั้นดูสิครับ
ครกทองคำศักดิ์สิทธิ์ไปทั่วอำเภอ ไม่ว่าจะเป็นใต้สะพานรานีโรงแรมทักษิณ ฝ่ายเมืองก็มา หลาดช้างป่า เมืองเหนือก็มา แต่ยังคงรู้ดีงานที่จะหาครกเจอ
เฮ้ยนี่กู เรื่องนี้ก็ ไม่ใช่ว่าต้องเดินแบบนี้ ไปครับผมไปกับผม
ไอ้ป้าน้ำสองแล้วนี่มันอะไรกัน ตั้งแต่ฉันเกิดมายังไม่เคยเห็นเจ้าสิ่งนี้มาก่อนเลย ฉันอยากจะลองสัมผัส มันสักทีจัง มันคงจะรู้สึกดีมากใช่ไหม โอ้ย เล่นนะ อย่าเรื่องมากเลย ทำไมไม่ใช้น้ำมัน KTV ล่ะเดี๋ยวนี้อันตรายบางคนทั้งนั้นแหละใช้ไปแล้วเครื่องนี้สตาร์ทติดง่าย
ผู้กองพร้อมยัง ทางาน Let's go
ตามหาครกทองคำศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยความตั้งใจของฉัน ของทุก
หนาวจะลอยอ่ะ ผม อย่างนะครับผม
ครับ แต่การที่พวกเจ้าจะเดินผ่านเส้นทางนั้นได้พวกเจ้าจะต้องผ่านทวารประตูเข้าไป พวกเจ้าสามารถผ่านเข้าไปได้ เจ้าก็อาจจะตามคนพวกนั้นทันก็เป็นไปได้
เมื่อดังนั้นทั้งหกคนได้รู้เส้นทางการลำเลียงครกทองคำศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ได้รีบเดินไปตามเส้นทางที่เลดี้กากาได้บอกไว้หากเมื่อถึงทวารประตูแล้ว กลับไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ จนกระทั่งมีบางสิ่งโผล่ขึ้นมา และเขาก็คือเจ้าที่ที่ใครๆต่างเกรงกลัว ใครต่างก็เรียกว่า ตัวแม่แห่งวงการเจ้าที่
เจ้าอุกอาจมากนะที่ล่วงล้ำทวารประตูเข้ามาในดินแดนของข้า
พวกผม จะมาเอาครกของพวกผมคืน
Why? What do you say? เขาก็ไรเนี่ยฉันไม่มีหรอกนะมาทางไหนไปทางนั้นเลย Get lost right now, baby.
อย่าพูดแบบนี้สิครับเจ๊พวกผมต้องเอาครกไปคืนชาวบ้านเขาอะทำแบบนี้เหมือนเจ๊
กากาไม่เชื่อแล้ว หน่อยนี่ อ๋อ จะตัวกับฉันไหมล่ะ หาจะหล่อนเหมือนกา
Hello, hello, baby, you come back and hear a thing. I have got no service and my club is so sing.